คุณเผาเจ้าค่ะ คุณเผา คุณหนูยิ้มตบน้าอิ่มกับพี่แก้วเจ้าค่ะ
คุณแก้ว คุณหนูจะทำแก้ว แก้ว ที่แม่ฉันอ้อนวอนแก แกยังไม่สงสารเห็นใจ แล้วเรื่องอะไรฉันต้องสงสารเห็นใจพวกแกด้วยฮะ
หนูยิ้มหยุด หยุด
ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ปล่อย
มันจะมากเกินไปแล้วนะหนูยิ้ม
ปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไง
มานี่
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวได้โดนดีอีกคนหรอก
ทำไมพูดจากับพี่อย่างนี้หนูยิ้ม
และทำไมจะพูดไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นใครแล้วฉันเป็นใคร
หนูยิ้ม
ใช่ฉันคุณหนูยิ้มลูกสาวคนเดียวของพระยาวิสุทธิ์กับคุณหญิงระยะ ไอ้หน้าไหนที่มันมีศักดิ์ไม่ทัดเทียมฉันอย่าได้เผยอหน้ามาแล้วกันมีเงินเป็นเห็นดีกันแน่ วันนี้นะว่าเป็นโชคของพวกแกแต่จำเอาไว้ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้คนที่ทำร้ายแม่ฉันตายดีแน่ จำไว้ ปล่อยสิบอกให้ปล่อยไง เฮ้ย
ผมต้องขอโทษแทนหนูยิ้มด้วยนะครับนายอิ่มพี่แก้ว รอพี่ก่อนหนูยิ้ม
เป็นไรไหมลูก เจ็บไหม คุณพาวรอกันด้วยเจ้าค่ะ คุณพาวเจ้าค่ะนี่มันเรื่องอะไรกันเจ้าค่ะลุงงงไปหมดแล้วทำไมคุณหนูยิ้มถึง
มันไม่ใช่เรื่องเธอลุง
โอ๊ย ทีงี้ว่าไม่ใช่เรื่องรู้งี้นางรุ้งไม่บอกสักก็ดีสองแม่ลูกนั้นจะได้โดนตบจนตาย
ประตูยังใช้ได้อยู่นะขอรับคุณหญิง
เป็นไปได้ยังไง เอ็งสองคนลองดูอีกทีสิ
ยังใช้ได้จริงๆนะขอรับคุณหญิง
งั้นหรือ งั้นเอ็งสองคนไปได้ละ
ประตูเป็นอะไรหรือเจ้าค่ะคุณหญิง ตะกี้อีฉันยังใช้ได้อยู่เลยเจ้าค่ะ
อันนี้รู้เรื่องก่อนหนูยิ้ม
ปล่อยถือดีอะไรมาสั่งฉัน
มันจะมากเกินไปแล้วนะหนูยิ้ม หยาบคายก้าวร้าวทุกวัน
ก็แล้วจะทำไม
ทำไมหรือ ทำไมหรือ แล้วโกถูปากซะบ้างปากจะได้สะอาดขึ้น
ไอ้ บ้าพ ไอ้บ้าพอบอกให้ไป
พี่ไม่ใช่เปล่าใครนะจะได้มาก้าวร้าวหยาบคายใส่อย่างนี้
แล้วแกต่างจากบ่าวไพ่ตรงไหนฮะ รู้เอาไว้ด้วยเป็นแค่ลูกเลี้ยงไม่ใช่ลูกคุณพ่อ อย่าได้รีอาจมาเทียบเทียงกับฉัน ฉันจะฟ้องคุณแม่ให้เคลียร์นายให้หลังลายในเผา
หนูยิ้ม
หนูยิ้มหยุด คุยกับพี่ก่อน หนูยิ้ม
นี่มันอะไรกัน
หนูยิ้มด่าผมครับคุณพ่อ ว่าผมเป็นแค่ลูกเลี้ยง
คุณพี่
ได้โปรดบอกหนูยิ้มด้วยครับคุณพ่อ ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
บอกสิคะคุณพ่อ
เรื่องมันก็นานมาแล้ว เปล่าประโยชน์ที่จะปกปิด บอกความจริงตะเภาไปเถอะค่ะคุณพี่
คุณพ่อครับ ได้โปรดเถอะครับ
ยังไงเผาก็เป็นลูกพ่อนะ
หมายความว่า
นายเป็นลูกเลี้ยง
เผาฟังพ่อก่อน ลูก
จะตามจองเวรไม่ให้เธอลืมฉัน ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ